สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya ค่ะ นี่เป็นไพ่ The Star Seed Oracle นะคะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านไพ่สำรับนี้ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆด้วยนะคะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆด้วยค่ะ เอิร์ธมาเลยเนาะพระแม่ธรณีมาใบแรกเลยนะ โอ้ learning how to be human in the world but not of it. Breathe ลมหายใจค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราค่อยดูพลังงานกันค่ะนะ ก็พลังงานชุดนี้จะเป็นพลังงานที่อ่อนโยนมากเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นพลังงานที่แบบเห็น เห็นถึงเอ่อพลังงาน อันนี้เป็นน้ำใช่ไหม Star Seed Oracle เป็นพลังงานเหมือนเหมือนแบบพลังงานน้ำซะเยอะ เรียกว่าเป็นผู้ผู้ที่ปฏิบัตินะเหล่า Star Seed ทั้งหลาย ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำงานอะไรก็ถือว่าเพื่อนๆอ่ะคือเหล่าคือคือเหล่าเมล็ดพันธุ์ที่งดงามบนโลกใบนี้ทุกๆท่านน่ะนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแม่หมอพ่อหมอใดๆทั้งสิ้นนะ แต่ว่าไพ่ชุดนี้โดยรวมแล้วเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับมันมีพลังงานของการตื่นรู้อะค่ะนะ คืออืมเป็นการรวมปัญญาจากฟ้าและดิน เป็นการรวมปัญญาจากฟ้าและดินค่ะนะ อ่า มันลึกซึ้งมากเลยพลังงานแบบมองมองออกมาแล้วเนี่ยเป็นพลังงานที่ดูดูลึกซึ้ง ดูสงบเยือกเย็นใช่ไหมคะเพื่อนคิดเหมือนกันไหมนะ ก็มันเชื่อมเชื่อมเชื่อมโยงบทบาทของเพื่อนๆนะคะนะกับโลกใบนี้นะขณะเดียวกันเราทุกคนก็ไม่ได้ลืมต้นกำเนิดทางจิตวิญญาณของเราจากอนันตจักรวาลอย่างแน่นอน เราเรารู้แจ้งแห่งปัญญาจากฟ้าและดินดินน้ำลมไฟทั้งหลายทั้งปวงนะเรียกว่าโลกวัตถุเนี่ยเราอยู่อย่างมีสติเราอยู่กับโลกวัตถุเนี่ยอย่างมีสติเรายืนบนพื้นดินโดยไม่หลงในโลกวัตถุเพราะฉะนั้นเป็นเป็นการบูรณาการกับกับมนุษย์จิตของมนุษย์จิตของเราแล้วก็จิตวิญญาณค่ะเพื่อนนะคือ Breath of Cosmos เนี่ย อืม may will to To thy will มันเป็นการปลดปล่อยปล่อยวางวางอัตตาวางอัตตาที่ที่ เปิดทางให้จักรวาลนำทางอ่ะเพื่อนๆนะ เพราะฉะนั้น ถ้าวันนี้เพื่อนๆคือเศรษฐีคือผู้ที่มั่งคั่งทางปัญญา คือผู้รู้รู้แล้วว่าพลังที่แท้จริงจริงๆแล้วมาจากการ ยอมสยบต่อพลังอันสูงสุดด้วยการปฏิบัติภาวนาของเรานี่แหละนะ เราเราก็จะหยุดหยุดการควบคุมทุกอย่างมันจะมาของมันอย่างอย่างสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นอ่ะให้เรายอมรับนะ คือ you're not for everyone เราไพ่แห่งการยอมรับความเป็นตัวเองค่ะ ผู้มีปัญญาแท้เนี่ยจะไม่กลัวที่จะต่างกับใครนะคะ อ่าเราเข้าใจคุณค่าของตัวเราเองแหละนะ ที่เราจะแบกไว้ที่เราจะแบ่งปันต่อโลกใบนี้ไม่ไม่ต้องแข่งขันกับใครค่ะนะ เราเดินไปด้วยทางของเราเอง แล้วก็เรียกเรียก blue blue flame นะเออมันพลังงานแสงสีฟ้า มันเรียกร้องเนี่ย awakening เนี่ยการตื่นรู้ทางจิตอะค่ะนะ คือไฟ สีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยเป็นรูปคนด้วยนะ เป็นรูปพลังงานแห่งจิตวิญญาณ มันมันเป็นการชำระจิตค่ะนะ สีน้ำเงินเนี่ยเป็นการชำระจิต สัญลักษณ์ของการเปิดรับพลังแห่งแห่งความจริงของปัญญา แล้วก็เป็นการเชื่อมโยงกับพลังงานของอนันตจักรวาลค่ะนะ เป็นจิตสำนึกที่เพื่อนๆใช้ปัญญานำทาง แล้วก็เปล่งแสงไปสู่ผู้อื่น ก็เรียกว่ามันรวมให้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 เราได้เข้าใจไม่ได้หลงไปในโลกของของวัตถุ เราเข้าใจโลกเข้าใจ ดินน้ำลมไฟเข้าใจว่าเราอยู่ด้วยจิตที่เราตื่นรู้นี่แหละ สุดท้ายเราก็ไปแค่ตัวเราเองนะหัวใจเราปรับสมดุลสองฝั่งนี้ได้ เพราะฉะนั้นอะความมั่งคั่งมันค่อยๆไหลมาเราก็รอได้เนาะนิ่งให้เป็นเย็นให้พอรอให้เป็นความมั่งคั่งทางวัตถุทางจิตอะมันก็จะไหลหลั่งไหลมาพร้อมๆกันนั่นแหละค่ะเพื่อนๆนะ เพราะฉะนั้นอะถ้าวันนี้ เพื่อนๆ อืมมีพลังงานของความ abundance แต่มันไม่ได้รวยจากสิ่งที่เราครอบครอง แต่เพราะจากจิตที่เราตื่นรู้ต่างหากนะ อยู่กับโลกด้วยปัญญาอยู่กับธรรมด้วยหัวใจที่แสงสว่างสว่างสวายนี่แหละนะ อ่า มันจะทำให้เพื่อนเกิดสมดุล อ่าของของธรรมะของตัวเองของโลกของแสงบุญกับกับธรรมะค่ะนะ ก็ขอบุญรักษาคุณพระคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมั่งมีบารมีพร้อมพังนะคะ ถึงซึ่ง อริยทรัพย์ทางโลกและทางธรรมทั่วกันทุกท่านทุกคนเทินสาธุสาธุค่ะแล้วเจอกันนะ